không chúc của bố mẹ, không được bên này, nè, thô hà, kiểu này, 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 kiểu Ấp Chí sẵn nha Tướng sai theo ba Được con, mừng mày ลุกสาวโทม่าโอ้โหหายป้าป <s deposit> ๊าเด้ไปนี่ไปนี่ไปไปไปดีดีดีเด้ดีเด้ดีปะปาเด้ดีเด้ดีเด้ตูดีเด้นั่งกินปุ๊ ผูชายเขทเยวโอ้บ่ให้ได้ทุเขียวทุเขียวหได้ทุเขียวได้บ่แม่บ่ได้หได้ห้ได้จันโอ้แตงนาเลแตงนาเลฮะกินเขาเลเขากกินเตอร์กินเขาแล้วแม่ลลานเหรนี่บ้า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 โอ้ย นั่งกินทอดป๊ะป๊าหน้านั่งกินยังนั่งกินยังถ้าแปลงเฮ้ยแม่ได้ถ้าแปลงเฮ้ยแม่ได้ถ้าลิบได้ว่าสอบรีบเลยจี้ว่าสอบรีบเลยจี้บองแต้งนาก็ลิรบดูนะฮะนั่งว่าไห้น่ะ นะาดูค,ความความสุขของผู้เป็นพอ่อเป็นแม่ <c oughs> ไม่ได้เห็นหน้ากะน,นะ <c oughs> โทรหาแบบนี้เอาชิ้นนี้นี้แม่เน้อาท่ารีบพื้นแม่เบิ่งได้ท่ารีบได้เห็นจะได้ท่ารีบเ้ <c oughs> ยหยิบดู้ท่ายิบได้ดูใจดูท่ารีบท่ารีบก็บทาป้าก็นั่งไม่ท่าดังอะ่ะ ทุกเขียวเห็นจะได้ทุกเขียวบัสไม่ทิ้ดด้วยเห็นจะได้สันโอ้ยโซเขียวได้ยิมบ้านให้แม่ได้ยิมบ้านได้ยิมบ้านได้นยิมบ้านโอ้ยโอ้ยทุกเขียวยังไม่เหลือเธอมาโจ๊กหรือมาโจ๊กมาพอถูไล่พอแล้วทูแล้วโอ้ยนั่นคือตื่นชายแท้ เก่าโมงล้นี่ตื่นสายแตว่าอะนั่งคือตื่นสายแท้เออคนตื่นสายเอ็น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 ้าเราเามรูกะท่ายอกระลาคือกินี่กาเพนายเนอะตื่นสายเอ็นเอ็นคนตื่นสายนี่นเขาสรุปเขาไปนเขาโหนี่ของคลิปอ๊มออออออมอยอมออออ๊อ้ โอ้ฮาบิบิยูกิตี้โดยแพงเอาไม่ต้องขายแล้วล่ะขายเนอะนั่งยินขากรชั้นมีรฉีกใคระอนี่น่ะมากินสุพผักกดแน่กดแน่กดแน่ Hê <laughs> <laughs> nè Chụp nè Chụp nè Rồi Rồi anh khít thật bà bà vô Chụp nè Chụp nè Chụp nè Gót nè quật nè quật nè À gót nè quật nè quật nè, nè. Khít hót cân bò Khít hót đi mẹ bò Mà thằng hai mẹ ta khăm <laughs>

Ừm, rồi Nhìn nhìn đấy van nhìn Ủa Nhìn đây, này mẹ đây Nhìn mặt đây Bố bố Nồi Ôi, tới Nồi nhìn khóc gấp sang, Nhìn chín Chín Chín, A chín. Lắm bò Chẹp bò Chẹp, vô. Chẹp à. nua bò Nua bò Nua bò, tắm đấy tắm đấy นัวตามเ้อติ้งเนะติ้งกินอัังลกหมา่ยนีตั้งนีขมันยกสเันลาละนี่ก็ยากสิ้นน้อยแล้วกัมุ่งหรอกอ่ะกินน้ำลายเพื่กินเขานะเอาไให้ลูกแม่เสื้อให้กินเขาก็ด้ลาล่ะนี่ กินดิเอ่ะๆไปบงปูไม่ยากป่บงปูสบายดีสบายดีว่ะนะเอยพี่น้องมดสุขสุขคนเนาะยามเช้าๆเกือบสๆแล้วแหละหลังจากที่ว่ามื้อเช้าเนาะก็โทรหาอีนางเนะทั้งแม่ทั้งลูกก่ะดีอกดีใจเนาะได้เห็นหน้าค่าตาอันกโทรแล้วป๊บกหลังจากวางสายจากทางอีนางปั๊บเนาะ ทั้งแม่เพิ่นกะพากันลากไปไห้อยู่หลังเฮือนสะอึกสะอื่นอยู่แล้วเนี่ตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วก็มาสักเครื่องอยู่พู้นนะทุกคนหลังจากที่ว่าไห้แล้วนะ <c oughs> คือช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงไม่ไม้นะทุกคนช่วงที่ว่าแยกจากลูกไม่ไม่กับทางนีเพิ่นก็ชี้ไห้ค่อนข้าง,ง,งดุแดนนิดน,นึงเบอร์นหนึ่งก็ไห้เบอร์นหนึ่งก็ไห้เบอร์นหนึ่งก็ไห้ขั้นได้ยินเสียงอ่าซูบขี้มุกแผลดูแผดูแผลก็คือ แมนเลยทุกคนไม่ต้องคิดยังลายเนาะนางนี้เพิ่์นห้กำลังทำใจเนาะก่าเมื่อน,นี้ระวังทีว่านางนี้เพิ่์นสักเครื่องเนาะเฮากะนี่มาผาฟื้นเนาะผาฟื้นป้าไว้ทุกคนมากู้วัวมือใดนะ้เนาะเฮาสิได้ออกจากบา้านจากเมืองเข้าไปนะ,ะเลยนี่แหละผาฟื้นผานั่นเกี่ยมป้าไวนะ้เนาะกะ วันนั้นนี่หลายๆคนกะอาจ์ชสงสัยอีกว่าเขาสิไปยังกะอันนี้เขากัยังบ่ภาษาชีว่าเทนอบูฮูว่าชีเป็นนรใดัแท้ๆชีวิตของเขาต่อไปนะเขาชีไปโพยุใส่เบพุตยุใส่กะรอถ่ายติดตามถ่ายรุ่นนั่กันเนาะทุกคนตอนนี้พวกเขาเวามันยังบ่ได้บใหญ่เธอว่ามันยังบ่ทันมีมันยังที่แน่นอนใช่ไหมเนาะกะอาจ์ชไปเลาะท้ายของท้ายคลิปหรือว่าอาจ์ชไปอันอื่นนี่กะรอถ่ายติดตามนั่นกันเนาะนี่ ฟืนทุกคนเนาะยู่บานเฮาานีส่สิใส่แบบนี้แหละเนาะเป็นเสือเสือเสือเพลิงในการหุงต้มอาหารเนี่ยฟืนเป็นไม่เอามากับเป็นไม้ทอนใยๆแบบนี้แหละทุกคนเนาะเอามาแล้วก็มาผาผายมันเป็นอันน้อยพอที่่าเฮาสี่ใส่เตาโลเตาฟืนเตาไฟได้ ผู้ใดที่ว่าเคยใช่แบบนี้กัอาจ์ชิคิดภาพอองนะั่แต่ถ้ถผู้ใดที่ว่าเคยใช้แต่เตาแก๊สเตาไฟฟ้านี่กัอาจ์ชิจินตนาการบอกว่าตัวน,นี้นี่เอาไปใส่นันได้นะเนาะคือเอาไปใส่เตาโลกในการหุงต้มอาหารไม่ยังก็คือพวกนี้มันนะเกี่ยมไว้ดูก่อนแล้วดูนี่นี่แหละที่ว่าการเกี่ยมฟืนปไป้อยู่บาน,นนานะโมเมนต่ท้าเนาะผู้อื่นก็คือการ อันนี้กะเอามามือทีเฮาเอ่าไปตางตงงัวมาแหละเอาลูกทางบา้านพอเถ่าไม่เถ่าพ่นพนมาเมื่อน,นั้นพอดีเขาตาง,งงัวไปไวบานพอเท่าไม่เถ่าพร้อมมื่นอาเอานาั่งเม่ไปไวพุ่นนะกะเนี่ยขากลับกะตางฟื้นอีกกับมาแล้วกะ็เอารถจักรพากันแล่นก็ไปหาลูกและกะ้วก็รถเพที่ทุกคนเห็นเมื่อนั้นนั่นละเนาะกับาได้ทันหนึ่งเมืนะ่อไรเนาะ เดี๋ยวทันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำหนิหาก็เริ่มพาได้กี่นี่ยทุกคนนะหา,ดานนะเดีดย๋ยวทันเลยก็ได้ลายอยู่ยด้ยทุกคนอันทีเทาเห็นนะเป็นกีบเป็นกีบอ,อยู่นี่านี้ช่องทอนก็อันพาหน่อยหน่อยน,นี่ทันไหมไม่นี่มันไม่ไม่เอาเนาะแต่พาออกอยู่ทุกคนเดี๋ยวจะลองพห้เบิร์กจากอทอนจักได้เนาะทุกคนเนาะให้ ได้คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆแบบนี้พาลัวพาฟืดอยู่บันนอกบันนาของไทเฮาเนาะพอดีนั่งนี่มาแล้วไปลีไห้อยู่ค้างลักหัวแล้วก็มาแล้วทุกคนสบายดีสักเครื่องก่อนชักเครื่อง <laughs> เป็นจไง <laughs> เนไหนื <laughs> ่อยเลยเป็นตาแล้วก็ <laughs> โคเป็นยังก็แบบ เป็นยืดชวงแบบเห่าปรับตัวนิดนึงกำลังแบบเห่าแบบว่าเคยป้าลูกเจ้าเือนอ่ะทุกคนแบบพยายามแบบป่าแบบต่างเตะแบบเดี๋ยวนี้น่ะทุกคนแบบก้อนเหาเห็ดยังเห่าแบบปุ๊บปั๊บจะฉี่มันเกิด่ไดขนาดว่าเพียงได้เอาลูกไปไว้นำมาเท้าช่วงหนึ่งคือเป็นช่วงที่แบบลองทดลองแบบป้าลูกเพราะว่าเม่อไห้เอาลูกนอนไกลจ้าเทือนา่ะทุกคนแบบป้าลูกนัานมาเทาก็คือแบบขึ้นหอดจะสี่แบบัวยียงว่าเห่า มีโอกาสจะไปเฮดวิคให้ย่างแตแถวนี้ไปบัดเดียวมันคือชุบธาตุบัดดีบัดใหน่ะทุกคนรเฮดบัดใหญ่เฮดใจบัดใหญนาะเขาก็เลยว่าพากันเฮดแบบนี้นะเอาลูกไปไปหันเขา่จะไปทางนี้ไอ้แบบบุญเนยเนาะเขาอยู่สอมืนเขาแบบมีเวิวมีการไปแบบเมื่อบางเทื่อนี้ไปไกลจะสีเอาลูกไปบัดใหญ่จะสี่เดอเดินทางไปหันไปนี้มีเวิวไปหันไปนี้เอาลูกไปบัดใหก็ให้นอนนอนคนอื่นก็ให้ให้ได้สินะเข้าใจบอกคนไม่ไม่ทางแม่หรือหมายทางลูก ไม่ทังลูกไม่ทังลูกมื่อเนี่ยเนี่ยไข่ขึ้นแล้วน่าทุกคนน่ายิ้มได้แล้ว <c oughs> คือตื่นมามือเสาโทรหาลูกปุ๊บหลังจากที่ว่างสายไปแล้วทุกคนแบบเหมือนจะไปเอาลูกมากว้าพอทำมืออืน่นหนิไปเอาลูกสาวมากแล้วนั่นคิดถอดอดคิดถอดไม่ได้อะบอกดิปะไปนั่งไหมับไ <c oughs> ม่ยิ่งก้อนเบิ้งชิบปะแล้วเต๋อวันนี้ หนึ่งเสารคือโบว่าเดือนเนี่ยบ่แบบมันกับโดนไปแล้ว,วก็มันก็แค็นขึ้นได้หล่ะว่าไผว่าขานไป10นาทีเลยโบฮกาก็บ่มาเข้ามาป้าฉันเลยดีแบบอยู่แบบโอเคลูกนี่อยู่นําคนอื่นได้อีกประมาณ2อาทิตย์เนาะครึ่งตัว <laughs> <c oughs> เท้ามอันนั้นดูเออประมาณวันที่25 24์หาเส,สีเส,ส้ำใาไปา ่อไปอีกอาทิตย์ป,ปลายอาทิตย์ปลายสองอาทิตย์อาทิตย์ปลายไอ้เยุไไป,ไปยังไปลลงไปเองดหลดไปดีด้ลดเท่ลยนายาก็เข็บปากช่ยไปฟ้าคนน้นนำตาออกแลยอกอ บอกเด็ต้องหนาเนี่ยนะลืมตาล้มลายก็ล้มไปเลยทุกคนจัิงหน่อยก็บที่รักไปให้ยุคางรักหัวเฮียนงามเต็มก็ประมาณน,นั้นเนาะทุกคนตามทีนั่งน,นี้เพื่อนล่ะล้มผันหลายก็ล,ยกล้มไปไเลยจัิงหน่อยเพป็นก็บที่หายใจ,อ,จอื่นนี่ฮันเติม <c oughs> มือเช้าหนิทุก เมื่อเช้านี่ยังคิดว่ทันเถอะเดี๋ยวนี้คิดทันแล้ว <c oughs> นะกะมื่อกี้กะเริ่มไขขึ้นแล้วแหละนั่งนี้เหมือนกะหลังจากที่ออกจากลูกมาก,กะกอบไ่ได้เห็นหนังลูกแล้วบกคอยอันนั้นป็นได้ละกะเริ่ม,มคิดหลายเลยกะเริ่มเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหลายขึ้นเลย ค่อนข้างทำใจเขาได้ขึ้นมาหน่อยนึงแต่สำหรับข้าพเจ้าคิดเผื่อมาดนแล้วแหละมันน่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะว่าเหลืองลาวชีวิตเท่าเทาหูมาก่อนแล้วนะก็เลยว่าเกลียมจิตเกลียมใจถ่าไว้ก่อนเลยว,ว่าไ่อยากไว้อยากมือได้มือนึงมันก็ต้องมาหอนนะก็เลยเกลียมจิตเกลียมใจถ่ากันเลยบกคอยอันน,นั้นพอบันไดเนาะ เก็บอาการได้ความผู้ซึกค่อนข้างสิโบอันนั้นพอบันไดนะโบอ่อนไหวคือจังผู้ที่เป็น,ปนแม่ยิง,งพอบันไดนะกับมาบาน,นั่นแหละนะทุกคนเดี๋ยวเราไปผาฟืนดีกว่านะอว่าลายกับยืดกับยาวทุกคนผาฟืนนี่ผู้ที่ต่างกล่องทั้งใ้จังที่เห็นเนาะ อ,อืม,อม,อม,อมน่าจะได้อยู่น่าทุกคนเนาะโอ้มันนี่นี่นวา่าชิพาให้มันมดอันนี้เนาะมดอันสองทอนในแะต่ทุกคนเ่รามันมดอันกองเยี่นี่เนาะนี่โอ้กันมดกองเยี่นี่นี่นะจะใช้เวลาพาอยู่หลายมือเติมเนาะพากับผาได้แต่ตอนเช้ากับตอนแรกกับตอนสายกับแดดทอด kia nó mùm nì nà rất đại yêu thương con

nè nè, đâu con Lục xào nhím suuu yo nhím nim suuu nim suuu nim yo nim suu nim đi nha djai Đi djai nha djai nha đi nha dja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 i nữa ไอแต่ว่าฟืนอนนี่มันพาออกไงแล้ว่าบ็สั่นนี่ก็โอ้โหเอาก็สิพาแบบนี้เลยให้ทั้งนังนีผพะนคน chiều ừ. như ค่อยละว้างที่เทาพาคลิปทางนั่งนี่นเ,เ,เพื่อเนาะเอาฟื้นตัวที่เทาพาแล้วมันเป็นกอ้องก้อนเลี้ยขึ้นตากมันอย่างนั้นแห้งไป<อ>ถ้าหนาวตากแบบนี้เพราะมันเดือนนึงกันอาจจะใส่ได้นะทุกคนไม่ตัวนี้มันเป็นไม่ตายแล้ว้าเทา,าก็ตากมันต้องใส่เวลาโดนลก้อนเนาะมันชี่แห้งจีนไ,ไม่ไดะไม่ยังไม่ทั้งตากวดผิด <laughs> ชีแรกชอนี่มชิบวัวท้ายนะดูคนนางนีคนเิน้นามน้ห้ายท้ายแม่ถ้ายแม่สีชันไง <c oughs> นี่ล้สีสัน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็พาไปได้ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแล้วแหละเลยก็แดดเริ่มหอนเนาะเอาก็แบกแดดน้อยเดียวก็ดำเมื่อเลยทุกคนเลยว่าสิพ่อซ้ำนี่ก่อนเมื่อเนี่นะนี่ต้นแรงเล้วก็จึงพาเติมเนาะทุกคนเมื่อเช้านี่ก็ได้อยู่น้อยหนึ่งนี่อันนี้เป็นกองนี่ลมมั้ยละทุกคนลมมั้ยละทุกคนนี่ โอ้ชิบเพ่ินโอ้แหงเลยอยากหลงเ่ยเกานิดหนึ่งไปแล้วแหละสามชี้หากองแบบนี้ตาไขมันแหงกันนะอีกสองสามมือเก็บเขาบ้านโฮมบางที่ก็เป็นเดือนมันก็บู้นะถ้าก็ามีบอลใบตาไว้แบบนี้ก็เก็บไปป้าไว้้อมใสเน็ะเนาะได้อันนั้นทุกคนได้สีทอนนันนี้ได เอาเริ่มพากับพี่ละ่ะเก่าโมงเกือบเกือบยี่สิบโมงแล้วมาพากันเนาะได้อันนี้สีทันตัวนี้แต่ว่าเป็นทนนะมมันยน้ายนะแต่ว่ามานนี่มันอนี้กัพอทันนี้กันนะไวมืออื้อนไอ้พวกมันมืออืนอน่นตะแลงกะแดดมันห่มรับนี่เลยกะัิมาพากันตอนนีน้เริ่มห่อนแล้วทุกคนแล้วกะเริ่มอยากากินข้าวได้เราเอากับ ก็คลิปไว้เพียงแค่นี้เราไวพบกันไหมในอีพีต่อไปอสำหรับคลิปนี้กับพวกเฮาสองคนขอตัวลาไปแล้วสบายดีสบายดี